สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้และงานบอนไซทุกท่าน นะครับ ในคลิปนี้จะมานำเสนอไม้ยอดนิยมชนิดหนึ่งนะครับ ที่นิยมเลี้ยงกันมากๆเลย นะครับ ในกลุ่มของ วัยรุ่นด้วยนะครับ วัยรุ่นเยาวชนคนรุ่นใหม่นี่ชอบเลี้ยง เพราะว่า เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย แล้วก็มักจะได้รับการแนะนำให้เลี้ยง นะฮะในการสร้างงานบอนไซนั่นก็คือเพรมน่านะครับ แต่เพรมน่านั้นพอเลี้ยงไปแล้วปัญหาเขามีแน่นอนครับ ใครที่คิดจะเลี้ยงเพรมน่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอชำทรงต้นอะไรก็แล้วแต่ทรงไหนก็แล้วแต่นะฮะหนีไม่พ้น นะครับ ก็คือเพลี้ยนะครับ เพลี้ยแป้งนะครับ ที่สีขาวๆแล้วชอบกินน้ำเลี้ยงนะครับ เพรมน่าก็จะตายถ้าเราไม่ดูแลนะครับ อาการหนักอย่างของผมนี่เหมือนกันที่เลี้ยงไว้ไม่ว่าจะเป็นตอเล็กตอใหญ่เป็นทั้งหมดเลย นะฮะบางครั้งถึงขนาดต้องล้างรากเลยนะครับ ผมใช้วิธีล้างรากนะครับตอใหญ่นี่ก็เอาออกมาแล้วก็ฉีดน้ำล้างรากให้หมดเลย นั่นคือวิธีการหนึ่ง แต่ค่อนข้างที่จะยากและทำให้ต้นไม้ชะงักงัน ผมจะแนะนำ2วิธีนะครับ วิธีที่1คือไม่ใช้สารเคมี วิธีที่2ก็คือ ใช้สารเคมี และอันที่3เราจะประยุกต์ทั้ง2อย่างก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้กำลังขึ้นมาครับเนี่ยฮะ สีขาวๆเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นวิธีการ รุนแรงก็คือใช้สารเคมี นะครับ เราต้องไล่และใช้น้ำฉีดก่อนแล้วก็สารเคมีปัดนะครับ แบบนี้ใช้2วิธีร่วมนะครับ นี่กิ่งแบบนี้เขาจะชอบอยู่ใต้กิ่งใต้ใบในที่อับนะครับ เพราะนั้นเพรมน่าจะต้องไว้ในที่กลางแจ้งนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไม่เว้นแม้กระทั่งกิ่งชำใหม่นะฮะกิ่งชำใหม่นะฮะให้สังเกตนะครับ กิ่งชำใหม่ก็มีปัญหา นะเราจะชำขึ้นใหม่นะครับ ดูฮะกำลังขึ้นเลยเนี่ยฮะเนี่ย นะครับเขาจะขึ้นอยู่ใต้กิ่งใต้ใบใต้กิ่งนะฮะ ในส่วนที่ไม่ค่อยโดนแดดนะครับ ในส่วนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหานะครับ ในสิ่งแรกก็ต้องใช้ทั้งวิธีการ จับจุ่มน้ำหรือใช้น้ำฉีด ผมจะใช้น้ำฉีดนะครับ ให้เขาออกก่อนแล้วก็มาใช้ วิธีที่2อันนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่ก็มี อันนี้นะฮะเนี่ยด้านหลังนะครับ ที่มองเห็น เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ กำลังขึ้นเลยครับอันนี้ก็กำจัดไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะ เขาจะเกาะยันรากเลยนะฮะ ด้านล่างถ้าลงได้เขาก็ลงเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดู นะครับข้างล่างยังมีเลยครับ นะนี่คือปัญหาของการผู้ที่เพาะเลี้ยงเพรมน่า บางท่านก็ยอมแพ้เลยนะครับถ้าเลี้ยงมากก็ต้องใช้สารเคมีช่วย นะครับนี่ฮะเต็มไปหมดเลย ในส่วนด้านล่างนี่นะฮะเขาจะอยู่ด้านล่างเนี่ย นะครับ ด้านล่างของกิ่งนะครับในที่อับแสง อับแดดอันนี้เอาวางไว้ในที่แดดแล้วนะครับ เพราะนั้นปัญหาที่ผมแก้นะฮะมาดูนะครับ ปรับหัวฉีดแบบฉีดแรงนะครับ นี่ไม่เว้นแม้กระทั่งกิ่งชำใหม่เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะกิ่งชำใหม่ก็ไม่มีปัญหานะฮะที่เราจะปลูกนะครับเราฉีด นะฮะฉีดเลยครับ ฉีดออกนะครับถ้า นะฮะฉีดเลยครับ ใช้วิธีฉีดน้ำ นะครับกับทุกอย่าง ทุกกระถางเลยครับฉีดแบบนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะ ปัดน้ำยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะขนาดกิ่งเล็กๆแค่นี้นะฮะขึ้นหมดเลยครับ ขึ้นยันรากนะครับเพราะนั้นเราต้องล้างให้หมดเลยเพื่อไม่ให้มีอยู่ นะครับดูนะครับ น้ำต้องแรงนะครับ อันนี้น้ำก็ไม่แรงอะไรนะฮะฉีดก่อน เนี่ยขาวเต็มเลยครับ น้ำต้องแรงฮะนี่น้ำผมไม่แรงนัก ใหม่ไม่มีครับเต็มหมดเลย เนี่ยฮะฉีดน้ำเขาก็ออกนะฮะ ตัวที่เกาะไม่แน่น วิธีที่2นะครับที่ผมใช้กำจัดร่วมด้วยนั่นก็คือหลังจากที่เรา ฉีดพ่นออกแล้วนะครับ พ่นด้วยน้ำผมก็ใช้สารเคมีสารเคมีนี้ก็มีทั่วไปนะครับในท้องตลาดไปหาซื้อได้นะฮะนำมาผสมในอัตราส่วนที่เขากำหนดไว้แล้ว นะครับแล้วก็จะใช้แปรงสีฟันนะฮะ จุ่มน้ำยาผสมไว้เลยนะครับ ก็กำจัดเดือนละ2ครั้งครับ15วันกำจัดครั้งนะครับ เพรมน่านี่คู่กับหวยฮะหวยออกวันไหนก็กำจัดเพลี้ยนะครับ เขาก็จะ ทำให้ต้นเพรมน่าเจริญเติบโตได้ดีถ้าเราไม่ดูแลอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมาแย่งน้ำเลี้ยงนะครับ เนี่ยฮะจะมีปัญหามากเลย ถึงแม้เราจะเนี่ยฮะ ฉีดน้ำลงแล้วก็ยังเหลืออยู่นะครับเราต้องใช้แปรงปัดนะครับ จุ่มน้ำยาแล้วก็ปัดเลยนะครับ ปล่อยให้แห้งก่อนนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดู พอฉีดน้ำเสร็จแล้วให้แห้งนะครับให้ต้นเพรมน่าแห้งก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขาซึมซับน้ำยาซึมซับน้ำยาเข้าไปได้มากนะครับ นะฮะเราก็ปัดไว้ในส่วนท้องไม้นะฮะ โคนไม้มั่งนะฮะ โคนของกิ่งของต้นนะฮะจะมีปัญหามากเลยเพราะว่ามันเป็นที่อับนะครับ อย่างเงี้ยไม่โดนแดดนะครับ พอไม่โดนแดดก็เพลี้ยเข้าเล่นงานได้สบายเลยนะครับ เขาอยู่ไม่อยู่เปล่านะฮะเขาจะทำสร้างเกาะกำบังด้วยนะครับ นะฮะสร้างเกาะกำบังไว้อย่างดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยนะครับแบบนี้นะฮะ ทุกต้นเลยนะครับ ถ้าจะเลี้ยงเพรมน่า ประเภทต้นหรือจะประเภท จิ๋วก็แล้วแต่นะครับจะเจอปัญหาเดียวกันหมดเลยเนี่ยตามซอกเวลาเราเกาะหินเหมือนกันนะครับเนี่ยอันตรายมากนะครับเพราะเขากินน้ำเลี้ยงเนี่ยตายเลยนะฮะ เนี่ยฮะ บางทีต้องแกะออกก่อนนะครับผมก็ใช้วิธี ถ้าต้นใหญ่เนี่ยต้องแกะออก หมายความว่าแกะรากนะครับ แกะเชือกออกก็เอาหาไม้งัดรากขึ้นแล้วก็จุ่มน้ำยาแบบนี้นะครับ น้ำยาผมก็ผสมไว้แล้วนะครับใส่ในขวดไว้ นะฮะต้องมาคอยปัดอย่างเงี้ยครับ เดือนละ2 หนครับ นะครับเดือนละ2 ครั้ง วันไหนหวยออกนะฮะ ไม่ถูกหวยนะครับก็มา ฆ่าเพลี้ยเพรมน่าครับ ต้องทำแบบนี้ ไม่ทำก็ไม่ได้ครับไม่ทำก็เลี้ยงเพรมน่าไม่ได้ นะครับ ส่วนอยู่ตรงใบจะไม่ค่อยมี ตามกิ่งเขาจะทำรังฮะ ทำเกาะกำบังเขาไว้ครับเนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับแน่นมากเลย พอเราเขี่ยออกนะครับเขาจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลย รังเขานะครับ แสดงว่าอยู่นานแล้วก็เหมือนกันนะครับเนี่ยกลุ่มไม้ใหญ่ นะฮะไม้ใหญ่ก็เหมือนกันดูครับเต็มหมดเลย ทีนี้ผมก็จะไม่ฉีดน้ำละนะครับ เนี่ยฮะตามซอกตามหลืบที่เขาอยู่เนี่ยฮะเนี่ยเขาเริ่มก่อมา อันนี้ผมทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วนะครับตามซอกตามหลืบเราต้องเขี่ยออกนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยตรงไหนที่เขาอับแสงนะฮะอับแสงแดดเวลาเราไปไว้กลางแดดนะครับ ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำออกแต่ที่นี้ว่าถ้าเขาหลุดร่วงไปนะครับยังบริเวณที่เราฉีด เดี๋ยวก็มาขึ้นใหม่ครับ เพราะนั้นต้องฉีดพ่นทั้งสวนนะครับถ้าเป็นไปได้ นี่คือเพรมน่านะครับใครที่เลี้ยงเพรมน่าก็จะมีปัญหา เนี่ยฮะขาวเต็มหมดเลยครับเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณใต้ท้องกิ่งนะฮะเนี่ย เขาจะขึ้นในที่จุดอับนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.